ใครคิดที่จะเลี้ยงแพะ ขอให้เปลี่ยนความคิดซะ
อันนี้
ไม่อย่างนั้นคุณจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ เชิญครับ
หมด โอ้โห จบเลย
นี่ก็ทำฟาร์ม
โอ้โห มึงตีลังกาด้วย โอ้โหอันแน่ คือคลิปดูทำไป
ถ้ามันขึ้น โจไลออนพี่ทำไง
หมด
เสร็จเลยเครียดเลย
เลย
คุณผู้ชมฮะ เจ้าของน้องแพะ
เออ
เขาบอกว่าในอดีต
ครับ
คิดมาตลอดว่าแพะน่ารัก
จบเลย
แพะน่ารัก
ถ้ามีโอกาสจะลองเลี้ยงสักครั้ง
คือเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะไม่ใช่เลี้ยงเพื่อทำฟาร์ม
ครับ แต่สุดท้ายเขาบอกว่าโอเค
ครับ
สักครั้งของเขามาถึงแล้วและคงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คิด
เออ
<laughs> ดูดิ
เออ
กระโดดขึ้นรถอ่ะ
เออเออ
เนี่ยมีบุบนะมีเป็นรอยนะแต่ใจมันรักอ่ะแล้วก็ผูกพันไปแล้ว
ใจ ใจรักแพะเออ
ผูกพันไปแล้วสุดท้ายก็เลี้ยงไปแต่น้องกระโดดเก่งเหลือเกินอาจจะลืมตัวว่าเป็นแพะโดดเป็นจิงโจ้เลย
ครับ อืม อืม เออ
ดูดิโอ้โหล้านลาบันเทิงมากอ่ะ
อื้อฮือ
แต่อย่างเงี้ยผมแนะนำนะถ้าหากว่ามีลูกเล็กเด็กแดงอ่ะอย่าเลี้ยงนะ
อา อาจจะอันตรายนิดหนึ่งเนาะ
เพราะว่าน้องแรงเยอะนะวิ่งมาชนเนี่ยอันตราย
อาใช่ๆๆๆใช่
นะฮะอันนี้เขาก็มาโพสใน TikTok นะฮะ
ๆครับผม
เราก็มาฝากกันเพราะว่าคอมเมนต์เขาก็ไปเม้นว่า เลี้ยงแพะเนี่ยดีที่สุดแล้วไซบีเรียนยังเรียกพี่
ครับ เออ
<laughs>
แต่ว่าจะบอกเอ๊เลี้ยงแพะช่วยเฝ้าบ้านได้ไหมนะ
แล้วก็ นี่ไงนี่มีคนบอกเปลี่ยนใจละเคยอยากเลี้ยงเหมือนกันตอนนี้ขอผ่าน
เออ เพราะว่าหลายคนพอเวลาไปตามฟาร์มที่แบบเราให้นมแพะอะมันจะให้ความรู้สึกว่าอุ๊ยน้องเขาน่ารักนี่เออก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงได้เออ
มันน่ารักไงมันน่ารักไง เหมือนน้องโคงอ่ะที่ออกข่าวมาสักอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ครับ
น้องโคงจิ้งจกตัวดำๆอ่ะ ผมว่าหลายๆคนอ่ะตอนนี้ไปหัดเลี้ยงกันเต็มเลย
เออ
เต็มที่ผมได้ว่าวันสองวัน
หัดเลี้ยงน้องจิ้งจก เออ
ตอนนี้คงจะเปลี่ยนใจกันหมดแล้ว
อืม
<laughs> นะคือบางคนเขาเลี้ยงได้แต่บางทีเราเลี้ยงไม่ได้แบบเขาต้องคิดอย่างนี้
เออ บางคนเขารักอะเนาะถ้าเขาเข้าใจเขารักก็ให้เขาดูแลไปนะครับ
ครับ ฮะ